สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม ตอนนี้ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วครับผมแล้วก็เป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปีใหม่ปีนี้นะครับ แล้วเราจะได้มาเจอกับปีใหม่นะครับปีหน้านะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็เจอแต่อะไรดีๆขับรถขับอะไรก็ดูแลตัวเองนะครับผมปลอดภัยจากพวกอุบัติเหตุนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ในคลิปนี้นะผมจะเป็นแมตช์ระหว่าง Shadow Paladin
พาราอิน
Paladin
พาราอิน
ได้ไงกัน ได้ไง
Shadow Paladin นะลิ้นพันกัน <laughs> Shadow Paladin Shadow Paladin นะฮะโดยฝั่งที่เล่นจะเป็นแทหนำนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วน Sprite Brother ลูกรักนะฮะก็จะเป็น
ไทอินครับผม
นางจ้องตากันให้ส่งมุก
โอ้ยไม่ส่งซิกเลยเหรอสะกิดหลังอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ไม่สะกิดอ่ะแบบนี้ต้องถีบ
<laughs> สะกิดเบาไป ก็เป็นศึกระหว่าง พี่น้องสุด love นะฮะ
สุดเลยครับ
สุด love นะฮะ รักกันปานจะกลืนกิน
อุ้ยกินอะไรอ่ะ
กินหัว
ทั้งตัวเลยกินหัวกันเลย
กินหัว
เฮ้ย
เอาละลูกเต๋าใครเริ่มก่อน
กูลืมจั่ววะ
โอ้ยเกียร์ดูดิสับกองแล้วไม่ยอมจั่วโอ้
ไอ้เหี้ยกูเล่นใช้กดเก่าเลยสัตว์
โอ้ย ไอ้เหี้ยอ่ะ15
แปด
นั่นแหละตามนั้นแหละ
เอาเลย
ดอ
ฝั่งสไปร์ได้เริ่มก่อนนะฮะ
ไลท์จั่วก่อน ทิ้งมือจั่ว ผ่านเลย
เอาอะไรปะ
ไลท์เลยไปดิ
ไลท์
บันเวนเหรอ
บัตรห้าก่อน
เจ็ดสามหนึ่งใบ
เดี๋ยวนะ
อ่านเทคแน่อยู่เลยกูว่าอ่านเทคอยู่แน่เลย
ต้องเลือกเหรอวะ
ไม่เลือกก็ได้แล้วแต่มันก็กลับไปเหมือนเดิม
เลือกก็ได้
เอา แดกไดเวอร์ Luard นะครับผมขึ้นมือไปแล้วนะ
เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้วทิ้ง
ทิ้งดิ
แล้วทิ้ง แล้วก็
ทำไมทิ้งพูดทำไมทิ้งง่ายๆอย่างนี้วะ เห็นไปของเห็นไปขยะเห็นไปของเล่นเหรอ
จบแล้วแบบ ควิกเช็ค
ไหนแสดงให้ดูด้วยเดี๋ยวมึงหยิบกิฟเกียน
ไอ้เหี้ยแล้วกูหยิบกิฟ ไปทำอะไร
ชาโดว์ไปโปรเทค
<laughs>
เมื่อกี้ ใบเดียวใบเดียวกี่ไหนวะเนี่ย
ฮะตัวนั้นเหรออ๋อน่าจะมีบาลาลักอยู่บนมือแล้วละมั้ง
ใบเดียวในเด็กที่ไหนอ้นใส่2ใบ
จริงปะ
ไม่จริง
ตีเลย
จากกนอนแม็กซิมัมแม็กซิมัมแม็กซิมัม
เรียกว่าเป็นเกียรติสองตัวหากินเลยปะเนี่ย
ใช่ตัวหากินไม่มีมันอยู่ไม่ได้ หมายถึง Rising Nova สาย Rising อยู่ไม่ได้
มาถึงก็บุกเลยฮะ
แคริกันนอน
แทหนำจะทำยังไงเอ่ย
ไม่ต้องทำไงรับความเจ็บปวด สกิลคอโคแบทสกิลเปิด5 Rising Nova ได้เวลา ลงรอลงสู่สนามเทิร์นหน้า ทิ้งมือหนึ่ง จากกนอต คอบีสเปิร์ตวันเดอร์บอยสกิลวันเดอร์บอยใต้กอง
นำถามในใจเมื่อไหร่จะรำเสร็จ
5,000
แทอินชอบล้ำ
รำเก่ง
เออกูติดหลำอ่ะจบปะ
แป๊บเดียวมือเต็มไอ้แม่สนามเต็มบอร์ดเลย
ไอ้นี่บวก5,000มีในเทิร์นนี้มีการคอ15,000ก็ได้ ตี18เอง
8
23 2136
อ่ะได้หนึ่ง
ได้เดียว
เออ
ชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอนแวน
ได้ดอย กี่พลัง
สกิล ตัว2มือหนึ่งใบกับเข้าใต้กองอ่ะใบนี้แล้วกัน ดีป่าวะ เทิร์นหน้าเหรอเทิร์นหน้า โอเคใบนี้ ใต้กอง โอเค วันเดอร์บอยบูทดิสเปอร์ตีสกิล normal 1ใบกับเข้าใต้กอง ประคับเสร็จไม่มีก็นี่แหละ23งง
23ของหมื่น
ขอ10,000 เอง
ไอ้นั่นนะ
ไอ้นี่เหรอตี36อ่ะ
ไปอ่ะ
บูสไอเมื่อจบสู้เข้าโซจัว
เอ
ตี
ปล่อยเถอะ ไม่มีอะไรคู่รู้อีกใบ
ผ่านเลย
ซ่าไม่ขึ้น
รู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมลื่นที่สุดตั้งแต่ที่เล่นถ่ายคลิป เล่นลื่นที่สุด
สัตว์หนึ่ง โอ้โห สองใบในเด็ก
<laughs> เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่คอตัวเสิร์ชบาตากมาวะ งง
ไอ้เกณฑ์สองอะนะ
เออ
ใส่อะ
ไม่หรืออ้นไม่ได้ใส่เหรอ
ใส่อะถ้าใส่อะไปกูไม่เสิร์ชอะ
จริงปะ
เออไอ้ที่
หรือไม่ก็อยู่บนมือไม่ตอนแรกคิดว่าอยู่บนมือไม่มีเหรอ
มันไม่มี มันไม่มี
เฮียจริงปะไม่ใส่เหรอ
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้จัดเป็นคนไม่ได้จัด
เฮ้ยทำไมไม่ใส่วะ ทำไมไม่ใส่วะ
เขาไม่ได้จัดอ่ะ
โอ
คิดแบบ
้
อ้นเขาจัดเขาไม่ได้จัด
ขอใจมาเจอกับเธอ
ครับเดี๋ยวตัด ตักนี้มา
ต่อเลย นึกเล่นไม่ออกก็โนฮูฝ่ามือ
โอ้มึง
เรียกว่า
ตัวโคตรเก่งเลยแทนปีกดำได้อะ
ได้โซจุ จั่ว คิดแบบ แล้วก่อนครับ
ตัวอะไรยันนะ
นี่
ไม่โอเคบานเวน
โอเค
เต็มบอร์ดวะ โมเฟซ่ามีเว็บได้แต่กดหรือเปล่าอีกเรื่อง กดได้ปะวะ10ไม่ได้ไม่มีดับ1แดม Rising Nova 2ใบ
15
15
อือฮึ เอาตรงนี้มันก็ฟรีอยู่นะ
ใช่เด็กมันฟรี
มีแต่บอร์ดมีแต่บอร์ด
12อันนั้น12บวก3,000 15
แถมได้มือด้วยเมื่อกี้ตัว
เข้า
ฮิว
ฮิวไม่ได้
พลังข้าง
บอร์ด
อันนี้20ตีข้าง25
25
15,000
เฮ้ยเขาเคลียร์คอร์สให้เราเลยปะเนี่ยปอย
ผ่านมา
สแนนดอ เฮ้ยเขาเคลียร์คอร์สให้เราพอดีเลยเฮีย ไลท์ แป๊บนึงนะคิดก่อน บาสมันเหลือวะทำไงดีวะ
ก็เตรียมตายเดินหน้าไง
ใครตาย มึงเหรอมึงตายหรือเปล่ามึงตายหรือเปล่าตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ยเอาให้รอดนะ
หูย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว ไว้ฝั่งนี้กูไม่ไหวแล้ววันเดอร์บอย จัดตัวเอง เมนเฟส คอ มึงเก่งแต่ปากอ๋อ วันเดอร์บอย อ่ะเขาเคลียร์คอให้เราพอดีวันเดอร์บอยสกิลกับ บวก5,000คิดไว้แน่แท้จริงก็อ่อนแออดอฟฟาร์ม คิดก่อนเสิร์อะไรดี โอ้โหโอ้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  ไซโคน
ไซโค
ไซโคน ตัดจ้าตัดตัด นั่นแหละเฟี้ยว
แต่ดัลลี่แอนเบลเลอร์ก็ลงไปแล้วไหมเหรอไม่ใช่ดัลลี่
ดัดลี่ฮะ
<laughs> ใช่หรอ
ดัตลี่อันเบลอเลย
อันเบอร์เลอเลย Rising Nova สกิล
อ๋อที่บอกว่าเออใช่ใช่ จำเป็น
อันเบอร์เลอเลย
ดัลลี่แอนเบลเลอร์
กอล์ฟสองตัวสไปกิ้งไซโคนกับเจทีบูสไป
ทำไมเกมนี้มันไปอย่างเร็วเลยอะ
เออมึงจะตายแล้วเนี่ยมันจะตายแล้วเออ
เกรดอะไรไม่รู้ลงมาแบบเต็มสนามปึ๊บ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  เออ
เด็กสปอร์
อะโคแบทออกจากสนาม
อ่ะ
กันเบิร์ด <laughs> มึงกับตายไปแล้วมึงกับแพ้ไปแล้วไอ้เหี้ย ปากดีหน่อยสัตว์ตี23ปากดีเหรอปากดีเหรอ23 2ที
15,000 15,000 15,000
เออปากดีเหรอปากดีเหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวยิงไหน
มีจั่วด้วย
โมเฟสา
ผมครับ
มึงควรลงหลุมอะไรถูกแล้วพอตัวมึงอยู่ในสนามมึงเสพได้อะไรได้ อืม ตี23 23 2 คี2 คี
15,000
<laughs> อ่าฮะ <laughs> แวนเป็นบวก 15,000 แล้วกันนะยังไงก็ต้องบูทอยู่ดี พอกับไอ้นี้มาบวก 10,000 แล้วก็อันนี้ 5,000
20,000 20,000
เฮ้ยไม่มีฮิตตัว งั้นก็ช่วยไม่ได้เนาะ เดี๋ยวนะ นี่ดีกว่าจะได้ไม่เปลืองคอร์ด้วย Rising Nova ตี โซบัส แล้วก็ skill ตัวนี้ที่กลับมาบาส stand ตัวเองนั่นแหละ21 31 46 2 ที
ปล่อย
โมคีตาย
อืม ก็ต้องโม้สองใบอะ เฮ้ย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 
เป็นดอแทน พลัง อันนี้10 50 3 หมื่น พลังนี้
อือฮึ สอง damage หนึ่ง สอง
พลังนี้
โอ้โหเชีย
เอาฝั่งนู้น <laughs> อันนั้นบอดนะตกบอดมากเลย
บอดเหรอ มือ4ใบอะ ตีสวัสด
เท่าไหร่
กูจะเอาให้ไม่เหลือความเป็น Luard เลยเฮีย1 2 3 33,000
เชี่ยตายแล้วเนี่ย
จะตายไง
อันนี้กัน
30,000 35,000
ถ้าคิดว่าเป็นคู่ PG ก็จะมือจะเหลือ Luard เขียว1ตัว มือมีลูอาร์ดเขียว1ตัวแหละ
คู่พีจี
ต้องตีให้ข้าม 30,000 ตีย้าย
หมดโตแล้ว
อืม
อันนี้ 30,000 เป๊ะๆ skill บวก 5,000 ตามฟอร์ดด้วย 50 1 10,000 20,000 30,000 ฮะทำไมมันบวกแค่นี้วะอ๋อไอ้นี่บวกจากเทคด้วย20,000 40,000
40,000ปล่อยเลยปล่อยเลย
1 2 3 40,000
ดอจั่ว
กูจะให้เหลือความเป็น Luard เลย
ตายตายตายไอ้เหี้ย
<laughs> กูจะให้ไม่เหลือความเป็น Luard เลยเดี๋ยวดู
ไม่ได้ทำอะไรอยู่ จบไปแล้วในแมตช์นี้นะฮะ อย่างไวเลยฮะ Luard
ใครไว Luard ไปไว
Luard ไปไวมากเลยครับ
<laughs> กูบอกแล้วเอาให้ไม่เหลือความเป็นชาโดว์เลยเดี๋ยวกัน
โอ้ อยู่ๆก็วูบ
แต่เกมอย่างที่บอกอะเกมเนี้ยมันเล่นลื่นสุดละตั้งแต่ที่ถ่ายคลิปอะ คือทุกอย่างมันแบบ มันพอดีอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับในส่วนของแมตช์หน้า ใครจะเจอใครนะฮะ deck ไหนจะเจอ deck ไหนอย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมแทหนำจากช่อง TheLastFriend นะครับ เผลอแป๊บเดียวเนี่ย พวกเราก็ ใช้ชีวิตกันมาได้จนจะจบอีก1ปีแล้วนะครับ พวกเราก็ได้ไปทำคอนเทนต์ทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น แข่งการ์ดตามภูมิภาคเหนือกลางใต้ตะวันออก พวกเราก็ได้ไป แข่งกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย และก็สนุกเพื่อทำคอนเทนต์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ เล่นการ์ด แฟน vs กัน หรือจะเป็นพอดแคสต์พวกเราก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำให้คุณผู้ชมออกมาได้ดูอย่างมากมาย เพราะว่า แรง Subscribe กดไลค์ของทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจของพวกเราอย่างมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าพวกเราเนี่ยจะทำผิดพลาดประการใดในปีนี้พวกเราก็จะน้อมรับความผิดนั้นไปปรับปรุง เพื่อจะได้คอนเทนต์ดีๆ สนุกๆ ถูกใจคุณผู้ชมในปีถัดไปนะครับ พวกเราช่อง TheLastFriend ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ